สัมเพเตอันตรายาสัมเพเตอุปันทวาสัมเพเตทุนนิเมนตาสัมเพเตอวมังคลาวินาศสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคยาเวราสุกาสันตุจุปันทวาอเนกาอันตรายาปิเวนาสันตุเตจัสสะชยสิทธิตนัง ทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังบุญ จยาสวาสตวันสาจะอายุจะชีวสินทิภวันตุเต ปมังคลังรังขันตุสัมภเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสทธาสุทธิภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังรังขันตุสัมภเทวตา สัมภธัมมา นุภาเวนัสทธาสุทธิภวันตุเตภวตุสัมภมัง รังขันตุสัมภเทวตาสัมภสังฆานุภาเวนัสทธาสุทธิภวันตุเต